ครับ
เหรอ
จุกจิกจุกจิกต้องค่อยๆเช็ครายละเอียด
อ๋อมัน แล้วคันหน้ารู้แล้วเรียบร้อย
เพราะอย่างเนี้ย
อย่างนี้ศูนย์ก็ยังไม่ได้เนี่ยจะไม่
อ๋อพอเดี๋ยวพอนั่นจริง
ต้องปรับตัวนี้หรือปรับ
เรา set boost set อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยว
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนนี่ด้วยป่ะพี่เปลี่ยนสายน้ำมันใหม่ มันสั้นไปป่ะ
เดี๋ยวพอใส่แล้วมันพอดีครับพอดีมันจะอยู่ตำแหน่งอย่างนี้ครับมันเนี่ย
อ๋อ แล้ว primary พี่เช็คแล้วได้ไหม
primary เนี่ยก็หา
ใส่ซีลยัง
เหลือซีลตัวนี้มาแค่นี้เองนอกนั้นก็ใส่ไปหมดแล้ว
อ๋อ
ค่อยๆเช็คทีละตัวไงบางทีของอะไรขาดอะไรนั่น
เพิ่งได้จับเครื่อง <laughs> เห็นแต่รูป เพิ่งได้จับเครื่อง โอ้โหกล่อง S&S Ultima เหรอ อ๋อกล่องไฟ Ultima
เนี่ยคาบูเอสเอ็นเนี่ย
เนี่ยกล่องไฟ
อ๋อ บ่าวมาได้บ่าวมาวันนี้
โทรมาไม่รับไงแอบมาดูเลยเนี่ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่
ลงเฟซอีกแล้ว
ไม่อัดไว้ดู
ติดแล้วติดแล้ว
เมื่อกี้พี่บ่าวสตาร์ทให้ดูหน่อย
ไม่เหลือใส่น้ำมันแล้วก็ล้างคาบู
สตาร์ทให้ดูหน่อย
ไม่มีน้ำมันนะ
สตาร์ทได้ยินเสียงไหม
ต้องใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ท่อ ใส่น้ำมันใส่ท่อก็เสร็จแล้ว